สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เตรียมจัดกิจกรรมกว่า 20 กิจกรรมตลอดทั้งปี 2568 นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการไปดูโครงการความร่วมมือต่างๆ ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการร่วมกับสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้ทั้งสองประเทศได้เห็นความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการขอการสนับสนุนในการดำเนินโครงการอื่นต่อไป
กิจกรรมและท่านรัฐมนตรีว่าการก็กำชับให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไปดูความร่วมมือโครงการต่างๆที่หน่วยงานเราในกระทรวงมีอะไรที่ทำร่วมกับประเทศจีนบ้าง เพื่อจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาทั้ง รายงานความคืบหน้าเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าสิ่งที่มีความสัมพันธ์และโครงการเกี่ยวกับด้านการศึกษาที่ประเทศจีนกับเราได้ทำร่วมกันเนี่ย มันเกิดประโยชน์อะไรได้บ้างแล้ว เพื่ออย่างน้อยให้ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีน ได้เห็นภาพได้เห็นความคืบหน้า และอาจจะแน่นอนครับเรื่องการขอการสนับสนุนต่อเนื่องในโครงการที่ประสบความสำเร็จ หรือการขอเพิ่มเติมในโครงการที่คิดว่าจะเกิดประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า
นายพิเชษฐ์ โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความร่วมมือกันมานานกว่า 50 ปี ซึ่งจีนเองให้ความช่วยเหลือประเทศไทยในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่ให้การสนับสนุนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน กระทรวงการต่างประเทศ ได้ประชุมหารือร่วมกับกระทรวงต่างๆ เพื่อการจัดกิจกรรม โดยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมกว่า 20 กิจกรรมตลอดทั้งปีค่ะ โดยในแต่ละเดือนจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกัน อาทิ กิจกรรมด้านดนตรี กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมด้านวัฒนธรรม กิจกรรมด้านวิชาการเป็นต้น และเมื่อเร็วๆนี้ทางสาธารณรัฐประชาชนจีนแจ้งความประสงค์จะให้ทุนแก่นักเรียนไทยไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการส่งครูอาสามาสอนที่ประเทศไทยด้วยสำหรับกิจกรรมแรกที่กระทรวงศึกษาธิการจะจัดขึ้นคือการบริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทยในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ก็ประเทศไทยกับจีนมีความร่วมมือกันมานาน จริงๆมากกว่า 50 ปี แต่ทางการทูตเนี่ยคือ 50 ปีนะครับแล้วก็ทางจีนเป็นฝ่ายช่วยเหลือประเทศไทยในหลายด้านนะครับทั้งอาชีวะทั้งสพทหรือสกลก็แล้วแต่นะครับทางเอกชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือนี้ก็จะยั่งยืนต่อไป ก็เป็นความร่วมมือที่กระทรวงต่างประเทศเองประชุมกับทุกกระทรวง แล้วก็ให้แต่ละกระทรวงจัดกิจกรรมความร่วมมือนี้ตลอดปี ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองท่านรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญท่านปลัดเองก็มอบหมายผมประชุม2 ครั้งแล้ว เรามีทุกหน่วยงานในกระทรวงประชุมร่วมกันนะครับ 20 กิจกรรมตลอดปีครับ เดือนนี้มีอะไรเดือนหน้ามีอะไรมีกิจกรรมตลอดปี ทั้งวิชาการทั้งวัฒนธรรมด้วยนะครับดนตรีกีฬาอะไรต่างๆมีพร้อมหมดนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้พูดเมื่อกี้ว่า ทางจีนได้มาช่วยเราเรื่องการศึกษาเยอะ วัน เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นทางจีนมาเนี่ยก็บอกจะให้ทุนนักเรียนไทยไปเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งอีก 25 ทุน อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนนะครับระดับโลกด้วยด้าน AI ด้านอะไรต่างๆนะครับนี่เป็นโอกาสดีทางอาชีวะได้เยอะครับแล้วแต่ละปีจีนมาช่วยเราเป็นพันคนครับครูอาสามาช่วยประเทศไทยนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีเพราะฉะนั้น 14 กุมภาพันธ์นี้วันแห่งความรักไทยจีนเลือดเดียวกันร่วมบริจาคโลหิตร่วมกันครับก็จะมีสถานทูตจีนกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สมาคมครูจีนแห่งประเทศไทยจะร่วมกิจกรรมที่สภากาชาดไทย